สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศหนังกลางแปลงนะคะ ไอ เอส ภาพยนตร์ค่ะ วันนี้มาฉายที่สำโรงหนองกานะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เฟื่องก็ตามพี่นิคมมาเช่นเคยนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาชม หน่วยหนังกลางแปลงของ ไอ เอส ภาพยนตร์นะคะ หน่วยหนังของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ จอใหญ่มากเลยนะคะ เครื่องเสียงก็จัดเต็มมากๆค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศหนังกลางแปลงด้วยกันเลยนะคะ
Check one two two สวัสดีทักทายไปยังพี่น้องชาวสำโรงหนองกา และพี่น้องเขตใกล้เคียงนะครับ ที่มาเยี่ยมชมผลงานในคืนนี้ครับ กราบขอบพระคุณไปยังท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูงครับ ที่ความไว้วางใจเรียกใช้ผลงานจากเรา มาสมโภชงานอุปสมบทในคืนนี้ครับ เดิมทีจะได้มาที่นี่ตั้งแต่สามปีที่แล้วนะ นี่เป็นการมาครั้งแรกนะครับ ขอบพระคุณไปยัง ท่านผู้นำชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนัน อบต ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยครับ ขอบคุณไปยัง พี่น้องชาวสำโรงหนองกาและเขตใกล้เคียงด้วยครับ บรรยากาศช่วงลองเสียงในช่วงแรกครับ สำหรับพี่น้องที่รอคอยฟังผลงานเพลงก็อดใจรอสักหน่อยหนึ่งนะ อยากฟังเพลงอะไรเขียนใส่กระดาษมานะครับบอกชื่อเพลงบอกชื่อนักร้องมา ถ้ามาตะโกนปากเปล่านี่เราไม่เปิดให้และไม่คุยด้วยเลยฮะ เราช่วงนี้รักษาระยะห่างเอาไว้นะ พี่น้องทุกท่านกรุณาสวมใส่แมสหน้ากากอนามัยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รับชมจอขนาด ยี่สิบสี่ เมตรครับ ระบบเสียงวันนี้คุมพลังจากไอบ้า ของลำโพงไอบ้านะครับ power ของเรานี่เป็นกิฟต์ครับ สนับสนุนผลงานไอเอสภาพยนตร์เรา ระบบเสียงดังฟังชัดฟังกันแบบสบายหูครับ ฝากผลงานกันด้วยนะครับ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ วันนี้ชมภาพยนตร์กันสามเรื่องครับ มีหนังใหม่ที่จะมาฉายให้ชมเป็นเรื่องอที่แรกเลยนะครับ ภาพยนตร์ไทยตลกโดยหม่ำจกมกวันนี้ ส่งปลาน้อยนะครับฉายที่นี่นะ แล้วก็มีหนังฝรั่งมันๆแอคชั่นในระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับทางด้านเสียงสาวหนังนะครับ ฝากกดติดตามเพจ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิวงานหนังคิวงานคอนเสิร์ต ติดตามคลิปวิดีโอได้ที่ช่อง YouTube ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ การเปิดเพลงจะมาเฉพาะลำโพงคู่หน้าเท่านั้นนะครับนะ ระบบการฉายของ ไอ เอส ภาพยนตร์ถ้าเป็นการฉายภาพยนตร์เสียงมารอบทิศทาง เหมือนถ้าดูหนังในโรงครับ ขอบพระคุณยูทูบเบอร์ทุกแขนงทุกที่ฮะทุกช่อง นานๆเราจะมีโอกาสได้ มาเยี่ยมเยียนพี่น้องเขตแถวย่านบ้านนี้นะครับ ปกติงานของ ไอ เอส นี่จะเป็นงานคอนเสิร์ตนะครับ แต่ช่วงนี้โควิด งานคอนเสิร์ตก็เลื่อนไปหลายจังหวัดครับ เพราะว่าติดงานคอนเสิร์ตแล้วนี่หนังกลางแปลงเราจะไม่รับเลยนะครับ ก็เลยจะมีผลงานออกสู่สายตาน้อยหน่อยนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับร้านหนังเรายังไม่ทันฉาย ในบริเวณงานก็มีพ่อค้าแม่ขาย มากมายหลายร้าน อาหารการกินก็เยอะนะครับเครื่องเล่นสวนสนุกก็แยะฮะวันนี้ มีลูกมีหลานก็พา ลูกหลานของท่านมาเล่นกันนะครับสวนสนุกกันนะ แนะนำเพลงกันเข้ามานะครับ ตามคำขอนะครับยอดรักสลักใจ
ผมอ่ะอืมกะละเลงต่องแต่งพ่อพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะอืมไทยหน้าบทสองแสนได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะอืม
ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ
แม้ชีวิตไม่เป็นดังใจ หากผิดหวังท้อแท้เมื่อไร ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้ กัน ยังปลอบใจกัน ทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้าย
นี่ก็เป็นบรรยากาศหนังกลางแปลง ไอ เอส ภาพยนตร์นะคะ ที่บ้านสำโรงหนองกา อลังการมากๆค่ะ ทั้งจอทั้งเครื่องเสียงเครื่องเล่นนะคะ อาหารการกิน มีเต็มครบวงจรเลยนะคะ คลิปนี้ก็ ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ
ใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ